สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะน้องอาร์ตนึกถึงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยของชาวพัทยาไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆหรือว่าคนที่ทำงานเนี่ยน้องอาร์ตว่าที่เที่ยวที่ไหนตอนนี้ที่กำลังแบบว่าชิลแล้วก็ชิคแล้วก็แบบว่าเป็นที่แบบ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
in trend มากๆมั่งเดี๋ยวนี้
ถ้าเกิดถ้าเกิดถามมานะผมว่าส่วนใหญ่คนที่หยุดกันเนี่ย
อ่า
ถ้าอยู่พัทยาส่วนใหญ่จะไปทะเล
อ่า
เกาะไม่ว่าจะเป็นเกาะล้านเกาะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าวันเนี้ยพวกเรามาสถานที่ที่พิเศษมากเลย
ใช่ ใช่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องปัดเชื่อว่าน้องๆ หนูๆ เนี่ยหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องประทับใจมากๆ
ครับ
เพราะว่ากิจกรรมที่เรามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้เนี่ยมีทั้งน่ารักแบบว่าน่ารักน่ารักมีทั้งแบบ
น่าตื่นเต้นด้วยนะครับ
adventure มีทั้งแบบโอ้โหหลายอย่างมากๆ
ใช่ ออกแนวลุยๆเลยแหละ
รับรองว่าวันนี้นะคะ อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กันที่ไหน
Pattaya Dolphin World and Resort ครับ
เอ
เฮ้
ใช่เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมาก
ใช่ใช่ในพัทยานะครับ
ๆ เลยนะคะ อ่าแล้ววันนี้ทางรายการวันนี้ที่พัทยาของเราก็ได้เกียรติให้มาเข้ามาถ่ายทำด้วย
ครับ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าว่าข้างใน
ถามหน่อยถามหน่อยข้างในเนี่ยมีปลาโลมาหลายหลายสายพันธุ์ไหม
ใช่มากมายเดี๋ยวยังไงผมว่าขอขอเอาไปก่อนเลยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในดีกว่านะครับ
อ่ะ งั้นไปนี่เราเดินแบบปลาโลมาไปไหม
ผมว่าไปกันท่าท่าปลาโลมาดีกว่า เชิญครับ
ค่ะ แล้วก็น้องอาร์ตก็พาพี่ปัดเข้ามาด้านในแล้ว
เข้ามา นี่แล้วครับ
ด้านในเนี่ยจะเห็นว่าเป็นข้างหลังเราเนี่ยเป็นเหมือนบ่อน้ำนะ แล้วก็เป็นอัศจรรย์นั่ง ถูกต้องไหม
กว้างขวางมากครับ
จะบอกว่าพันที่นั่งเลยนะ พันคนเนี่ยนั่งนั่งนั่งกันเนี่ย
นั่งได้เป็นพัน ใช่
รู้สึกตื่นเต้นน่ะ จะได้ดูปลาโลมาแล้ว
เดี๋ยวจะ อีกประมาณห้านาทีใช่ไหมครับจะเริ่มการแสดงแล้ว
อ่าอีกประมาณสักห้านาทีเนี่ยแหละแล้วก็มีกติกาไหมว่าพอเราเข้ามาเนี่ย
ครับ ที่นี่มีกติกา
เราจะต้องแบบปฏิบัติยังไงให้ตามกฎระเบียบของเขา
ครับก็คือ คือปฏิบัติตามกฎก็คือจะมีข้อห้ามอยู่ห้าข้อนะครับก็คือ
อ่าค่ะ
ห้ามสูบบุหรี่ห้ามสัมผัสโลมาห้ามให้อาหารโลมาห้ามนั่งขอบบ่อแล้วก็ห้ามยื่นมือลงไปในบ่อนะครับ
อ่ะถามก่อนห้ามสูบบุหรี่เนี่ยพี่ปัดเข้าใจเพราะว่าคนเราอยู่ด้วยกันในคนหมู่มากเนาะ
ครับ ครับ
มันก็บางคนอาจจะไม่ชอบแล้วเดี๋ยวนี้เขายิ่งรณรงค์ห้ามสูบบุหรี่กันด้วย
ใช่ครับ
จริงๆมันมันไม่ดีนะเรื่องบุหรี่เนี่ยเพราะว่าจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยก็จะหมดสวยผู้ชายก็จะอาจจะเป็นโรคอ่าแก่เร็วอะไรอย่างงี้ด้วย
ครับ ปอด แก่เร็ว แก่เร็วด้วยนะครับ จะไม่หล่อ
แล้วก็อย่างที่สองนี่คือห้าม
ห้ามยื่นมือลงไปในบ่อ
อ๋อยื่นมือนี่ก็คือเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมเผื่อ
อย่าไปครับอย่าไปสัมผัส บางทีอาจจะแบบปลาอาจจะแบบ
มาเล่นมาหยอกแล้วเราอาจจะตกใจไปอะไรอย่างงี้
มาเงะมาเล่นมาหยอกอะไร ครับ อีกอย่างหนึงก็คือแบบเราอาจจะมือไม่สะอาดด้วยครับเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเขา
ปลาแบบต้องต้องมีกระบวนการรักษาความสะอาดของน้ำแล้วก็ต้องแบบปฏิบัติตามกฎเคร่งครัดเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามให้อาหารโลมาครับเพราะว่าแบบอาจจะทำให้น้ำสกปรกได้ครับเพราะว่าเขามีการรักษาความสะอาดอย่างดีเยี่ยมเลยครับ
แล้วน้ำเนี่ยเป็นน้ำประมาณว่าน้ำจืดหรือว่าน้ำเค็มเหรอ
น้ำเค็มครับคือแบบปรับทุกอย่างให้เหมือนกับในทะเลจริงๆเลยครับเพื่อให้โลมาอยู่ได้อย่างแบบปกติครับ
อ๋อ ใช่ๆแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปร่วมสนุกด้วยบนเวทีตรงนั้น
บนเวทีด้านนั้นครับ
รับรองค่ะว่าต้องสนุกมากๆแน่นอน
เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
งั้นเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่าเพราะเราจองแล้วจองคิวเราจะไป
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้า โอเคครับ
Welcome to. Yes, very good. Let's go again. The beginning. Yes. Jumping jump. Yes. สวัสดี Irrawaddy Dolphin to say hi. Yes, say hi. Yo, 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 yo. Dance, dance, dance. Woo! Dance along, dance along. Big exercise show. Okay. Now, yes, yes. Two, two, three, three. Woo! Yes, one, two. Two, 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 two. Oh, yes. Ready. Wow. Honey, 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 honey. And now, yeah, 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 yeah. Oh, very good.
เสียงกันบอกว่า ว่าทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไว้กลัวมันไม่ดีไม่งาม
เลอเลลา
เป็นว่าดูใช่ไหม
เออ
มาขอเบอร์โทรเขาทำ ล้นเธอแล้ววันนี้แค่แรก
ถ้าเห็นหน้า
รักฉันนั้นหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจ
ฮัลโหลฮัลโหล
หากเธอรถเที่ยวเพราะมีมือดีโชว์ไป
เชื่อเชื่อ
แต่ของฉันไม่รู้ไม่ดีเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อน
อุ้ย โอ้ อย่างนี้มีแถมค่ะ โอ้
นี้เราจะให้นักท่องเที่ยวเข้าไป เล่นตลอดเวลานะคะ แต่แต่
แล้วเราจะต้องเตรียมยังไงบ้างคะมีกฎระเบียบยังไง
อ๋อก็เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีพวกแอลกอฮอล์พวกเนี้ย เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยไปฉีดก่อนที่เราจะลงไปสัมผัสอะไรต่างๆฆ่าเชื้อ
เพื่อเพื่ออะไรเหรอคะ เอาฆ่าเชื้อตัวเรากว่า
ความละเอียด ใช่เพราะว่า
กว่าจะไปถึงโลมาใช่ไหม
ละเอียดอ่อนมาก
อ๋อ
เล็บมือเล็บอะไรต่างอะไรต่างๆนะคะอ่ะทีเนี้ยพอเรานำนักท่องเที่ยวมาตรงนี้ปั๊บพี่รปภเนี่ยก็จะมีการคลีนอะไรให้เราก่อนที่จะไปโชว์นะคะอ่ะเตรียมตัว
อ่ะให้งั้นฉีดให้ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเป็นการเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่ให้ตัวเราเนี่ยสะอาดแล้วเราก็ไปอยู่กับน้องโลมาเขาอ่ะน้องอาร์ตถือ แล้วหลังจากที่เราไปเปลี่ยนชุดกันมาด้วยเนาะน้องอาร์ตเนาะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะเตรียมตัวเปียกแล้ว
Everybody in the next show, Thai Dolphin and the World Cheer from Thailand. Yes, leading ladies and lucky man. Okay. Show this Thai dolphin here. Enjoy this Thai activity.
In this show for you, Thai Dolphin, Thai trainer, and the Thai volunteer from Thailand. Ready? Take your camera, please. And the, the one, Air, Miss Honey, yes, sir. Good. Thank you very much for clap your hand. And the next I hold you please. One, two. Oh my God. Hardcore. รู้สึกว่าพี่เขาคอกว่าพี่เขาซ้ายโอเค Well, good. Okay, let man one. แย่แก้มขาวเหลือเกินนะตัวเองอืมแก้มขาวขาวอ่ะอืม I want a kiss. Thank you ขอบคุณค่ะ Let's go. Yes. ลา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  เย้ ด้านของความน่ารักของโลมาทองกรุณาโฟกัสช่วงบนให้ดีๆนะคะตากล้องนะคะ Zoom in, zoom in the face, yeah, and feet. Okay, zoom in, zoom in, yes. บริเวณหัวไหล่เป็นต้นไปนะคะหัวไหล่เป็นต้นไป Zoom in, focus, yes. Cut shot. Okay, yeah. Everyone, what happened in this show? Love you and lucky water. Yes, very good. Zoom in. It's again. Come on. Yes, okay. One, two. Yes, shake hand. Shake hand. Yes, touch, touch, and shake. Yeah, good, good, good. Okay. Heart. Yeah. โอเคยืนใกล้ๆกันนะจ๊ะคนดี และจับมือแบบนี้ Shake hand, shake hand. Yes. อ่ะมายืนใกล้ๆกันนี้จับคู่กันไหล่ชนไหล่ลูกไหล่ชนไหล่ครูให้ทำอะไรทำเลยว้าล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 าโดเรมีฟาโดลาซิโดโดเรมีฟาโซลาฟาดฟาด ทำไมเปียกไม่พอเหรอจ๊ะ เมื่อกี้นี่เปียกไม่พอใช่ไหมจ๊ะตบมือค่ะ Yes, let's see in the next.
ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่น้องปัดนะคะ และน้องอาร์ตเนี่ยไปร่วมสนุกกับน้องโลมาบนเวทีแล้วต้องขอบอกว่าสนุกมากๆ แล้วก็เปียกทั้งตัวเลย แล้วก็มาเปลี่ยนชุดขับกลับสู่สภาพเดิมแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กับครูฝึกที่ให้เราเนี่ยไปร่วมสนุกที่คอยดูแลเราอยู่บนเวทีตรงนั้น
ครับ ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยครับที่ขึ้นไปครับ
อ่าค่ะงั้นต้องขอสวัสดีครูฝึกก่อนสวัสดีค่ะครูฝึกคะงั้นน้องปัดขออนุญาตถามว่าที่เนี่ยมีโลมาประมาณกี่ตัวเหรอคะที่ใช้ในการโชว์
อ่า อยู่ในบ่อบ่อบ่อด้านหน้าที่ในในการโชว์คือตอนนี้มีสี่ตัวบ่อนี้นะครับพี่
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
มีสิบสี่สี่ตัวแล้วบ่อบ่อหลังมีสามตัวครับอันนั้น
แล้วมีสายพันธุ์อะไร
สาย
อัน
บ้าง
พันธุ์
ที่นี่มีสายพันธุ์สองสายพันธุ์มีสายพันธุ์อ่าปากขวดกับสายพันธุ์พันธุ์หัวบาทครับ
ครับมีอยู่
อ๋อ
สอง สายพันธุ์ เออ เมื่อกี้เนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยที่ตอนที่ผมจะขึ้นไปครับ ยังมีการทำความสะอาดมือ มีเจ้าหน้าที่มาฉีดแอลกอฮอล์ที่มือผมอะครับ
ใช่
เพื่ออะไรเหรอครับ?
อันนี้อันนี้เราเราคือการทำความสะอาดมือคือว่าฆ่าเชื้อเป็นเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อคือการเรา safe เกี่ยวกับการติดเชื้อของโลมานะ
ค่ะ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็มีการรักษาเออดูแลอยู่ฮะต้องป้องกันอยู่ฮะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งนี่โชว์กี่รอบ
แล้ว โชว์ทั้งหมดกี่รอบ
อ่าวันหนึ่งก็ห้ารอบแล้วพี่
ห้า รอบ
ห้ารอบครับ
มีเวลาอะไรบ้างคะ
ก็มีมีเก้าโมงสิบเอ็ดโมงแล้วก็บ่ายบ่ายโมงก็บ่ายสามโมงแล้วห้าโมงเย็นยัง
ค่ะ
แล้วห้าโมงเย็น
โชว์อยู่ ครับผม
อ๋อ แล้วในการในการที่เราฝึกให้เขาเชื่องขนาดเนี้ยเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราเราเขามาหอมแก้มเราด้วยเออแล้วแล้วก็หลาย ๆ อย่างค่ะที่น้องปัดเห็นเนี่ยแสดงให้ถึงแบบว่าความน่ารักของน้องโลมานะ
ครับ
ใช่เราใช้การ
อ่านี่ก็อ่าการฝึกก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับคือหลายปีอยู่ครับที่มามาคือเขา
ปีเลยนะครับ
ถึงขนาดที่ว่าเขามาโชว์ให้เราดูได้คือให้ความสุขกับแขกที่มาดูครับก็ใช้เวลาเกือบเป็นสิบปีได้นะครับ
โอ
โอ้โฮ
้
สิบ ปี
ครับผม
แปลว่าแต่ละตัวนี่ก็มีอายุ
ก็มีอายุอ่ะ
เอามีอายุแก่แล้วเอออายุ
เริ่มเข้าไป
ก็
เยอะแล้ว
ก็อายุเยอะแล้วครับ
อ๋อเขาแกล้งเราแกล้งเราอยู่ด้านหลัง
นี่
<laughs>
อา
อ่ะค่ะงั้นสุดท้ายแล้วกันให้เชิญชวนค่ะน้องๆหนูๆผู้ปกครองเพราะว่าจะวันเด็กแล้ว
ใกล้จะวันเด็กแล้วอีกไม่กี่วันนี้
อ่าวันเด็กนี้อ่าครูขอชวนน้องๆและพ่อแม่ที่พาน้องๆมาดูเอ่อมาดูโลมาที่ Pattaya Dolphin World and Resort ก็วันเด็กนี้ขอให้มีความสุขทุกคนครับเชิญที่ Pattaya Dolphin World and Resort ได้ครับ
ครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมครับผม